ประตูสถานีเปิดออกอย่างเชื่องช้า เสียงโลหะบดกันเสียดแทงโสตประสาท กลิ่นสนิมและความชื้นที่อับทึบโชยออกมาปะทะหมวกอวกาศของพวกเขา ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงไฟฉุกเฉินที่สาดส่องเข้าไปในความว่างเปล่า และแล้วพวกเขาก็ได้ยินมัน เสียงตึง ตึง ตึง ที่ดังมาจากส่วนลึกของสถานี
ทางตรงสู่ห้องโถงใหญ่ในไบโอโดม ไฟฉุกเฉินส่องให้เห็นเงาที่น่าขนลุก พืชในแผนกไฮโดรโปนิกส์เหี่ยวเฉาตาย ที่นี่ไม่ต่างจากเมืองร้าง
เมื่อผ่านเข้าไปสู่ห้องโถงใหญ่ในไบโอโดม อรันพบ datapad ในมือของร่างในชุดอวกาศที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น
เอลาร่า วิศวกรนักวิเคราะห์ข้อมูลประจำทีม คุกเข่าลงข้างคอนโซลที่ไร้ซึ่งพลังงาน นิ้วในถุงมือของเธอปัดฝุ่นออกจากสมุดบันทึกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องหนึ่ง เธอเชื่อมต่อแบตเตอรี่สำรองเข้ากับมันได้สำเร็จ หน้าจอสว่างวาบขึ้นพร้อมกับบันทึกสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่
ข้อความขาดขาดหายหายๆเป็นช่วงๆ
มันร้องเพลง โครงสร้างนั่น มันเรียกหาเรา เราคิดว่ามันคือของขวัญ แหล่งพลังงานใหม่ แต่มันไม่ได้กินพลังงาน มันตื่นขึ้น มันเริ่ม ผสานรวม มันมอบความเป็นนิรันดร์ให้เรา การเชื่อมต่อที่เหนือกว่าร่างกาย มันเริ่มยึดระบบของเรา อากาศของเรา มันกำลังยึดพวกเรา นี่ไม่ใช่การขอความช่วยเหลือ แต่มันคือคำเตือน พวกมันไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากในตัวเราเอง จงอย่างเงี่ยหูฟังเสียงในความว่างเปล่า
Footsteps echo on the broken floor. A creak, a groan, the sound of more. The shadows stretch, they twist, they crawl. No escape from the whispers in the hall.